สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังทาง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทางแฟนเพจคนอ้วนอารมณ์เสีย แฟนเพจสถานีข่าวปักหมุดนะคะ
ค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะ ช่วงข่าวปักหมุดอยู่กับดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน เป็นวันข้าราชการพลเรือนนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นธรรมเนียมฝรั่งเนี่ย April Fool คือวัน เอ่อ โกหกสีขาว ใครจะหลอกอะไรกันก็ได้ห้ามโกรธกันวันนี้
อืม
มันก็เลยฝรั่งก็มีการหลอกหลายเรื่องนะคะ
อืม
อย่างแป๊ะ อย่าง
ค่ะ
อย่างเมื่อเช้าได้ยินเรื่องของการหลอกเรื่อง Volkswagen
อืม
เขาถูก เอ่อ เอ่อ เขาถูกโรงงานรถเนี่ย อีกอันหนึ่งอ่ะซื้อไปเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนชื่อเป็น Volkswagen คือจะใช้ลักษณะของการใช้พลังงานทางด้าน
อืม
ของไฟฟ้า ปรากฏว่า
อืม
ทำมาเรียบร้อยนะคะ มีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหมุดเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย ปรากฏว่าหลอกค่ะ
อ้าว
เออ ทุกคนก็แบบ อ่ะ ยังไง นึกว่าเรื่องจริงนะ เขาก็มาเฉลยกันเรียบร้อยเมื่อเช้าว่าหลอกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าวันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันเริ่มต้นของเดือนที่เราจะมีวันหยุดยาวที่สุดน้องแป๊ะ
อืม โอ้โฮ ปีนี้ได้หยุดยาวมากนะคะ
ถูกต้องค่ะ
คือถ้าใครลางานเนี่ยนะคะ วันที่ สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหกเมษายนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะได้หยุดยาว แปดเก้า วันเลยนะคะ
อื ม
แหม สงกรานต์กรุงเทพมหานครคงจะเงียบเหงามากๆเลยนะคะ
อื
แต่ว่าคนที่ไปใช้วันหยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขนาดนี้เนี่ย
ม ค่ะ
แต่หอการค้าไทยกลับประเมินว่าการใช้จ่ายจะต่ำที่สุดในรอบ เก้า ปีใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนี้สิคะน้องแป๊ะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเจอสงครามโควิดกันเข้าไปใช่ไหมสงกรานต์เราไม่มี
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็หยุดปีหกสามเนี่ยไม่ทำละ ไม่ทำโพล
อืม
ปรากฏว่าปีหกสองเนี่ยมันยังเศรษฐกิจยังคึกคัก
ค่ะ
แต่ปีหกสี่เนี่ยเศรษฐกิจไม่คึกคัก
อืม
เพราะเรายังมีปัญหาเรื่องโควิดใช่ไหมคะเขาก็เลยไปสอบถาม
ค่ะ
ไปสอบถามความคิดเห็นทำโพลกันขึ้นมาประมาณหนึ่ง
อืม
หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยกว่าคนค่ะ
ค่ะ
ถามว่าสงกรานต์ปีนี้จะใช้จ่ายกันเยอะแยะไหม ไม่ค่ะ หายไปเลยนะคะ
อืม
เงินเนี่ยจะใช้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้านบาทเท่านั้นจากเดิมคิดว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นล้านบาท เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้อง
อ๋อ
ท่องเที่ยวกันเยอะๆใช่ไหมล่ะปรากฏว่าก็ไม่
อาใช่
แล้วเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าคนก็กลัวเรื่องโควิดเหมือนกันน้องแปะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ปีหกสี่มาเทียบกับปีหกสองเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันลดลงถึง หกจุดสิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็เลยต่ำที่สุดในรอบ
อืม
เก้า ปี
ค่ะ ส่วนหนึ่งมันอาจจะเพราะว่ารัฐบาลประกาศว่างดเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยหรือเปล่านะคะ
ด้วยใช
เพราะว่าเขาให้อะไรนะ
่
รินรดพรม ใช่ไหม ห้ามสาด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ก็อาจจะแบบว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ได้ แต่ว่าอย่าไปเล่นสาดน้ำกันนะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็เลยวางแผนที่จะไปทำบุญกันนะคะแล้วก็ทำอาหารทานกับที่บ้าน
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อ๋อ ก็เป็นการใช้จ่ายในแบบนั้นแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะหยุดยาว
ใช่
แต่ว่าการใช้จ่ายอาจจะลดลงไปบ้าง เพราะว่าคนเนี่ยต้องการประหยัดสตางค์ด้วย
ถูกต้องค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะอ่า
อืม ค่ะ
เป็นคนที่พยากรณ์เรื่อยๆนะ
อืม
เขาก็บอกว่าเขากระตุ้นเลยนะคะ ภาครัฐก็คือจากผลสำรวจแล้วพบว่าจริงๆแล้วคนเนี่ยยังกลัวอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อ
เศรษฐกิจืที่คิดว่าจะดีมันจากการเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องสงกรานต์เนี่ยไม่น่าจะดี
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อา
คนละครึ่งเฟสสาม รีบๆออกมานะคะรัฐบาล
อ๋อคืออย่างงี้อาจารย์ก็มองว่า
<chuckles>
เอ่อ การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการต่าง ๆ ทั้งเราชนะ
ค่ะ
คนละครึ่ง เรารักกันเนี่ย มันอาจจะช่วยได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการต่อเนื่อง
อ๋อ
เพราะคนยังกลัวโควิดอยู่ไง
อืม ค่ะ
อืม
อาจารย์ชอบใช้คำว่า ทิศทางเศรษฐกิจปีนี้นะคะ มองว่ามีสัญญาณฟื้นตัว
<chuckles>
แต่ว่ายังไม่โดดเด่น
ถู
อารัฐบาลก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะคะ
ก ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของอาจารย์กันนิดหนึ่งค่ะ
ต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้เข้ามาเลยเนี่ยไอ้เงินเข้าไปอัดฉีดเนี่ยมันไม่พอนะครับแม้ว่ารัฐบาลจะทำต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งตั้งแต่ปีแล้ว แม้ว่าทิ้งเฟสเฟสสองแล้วจะเปิดเฟสสามใหม่ หรือว่าเที่ยวคนละครึ่งเนี่ยแล้วจะเปิดเฟสใหม่เนี่ยแต่มันมีตัวเข้าไปรองรับก็คือเราชนะ ซึ่งใช้เร็วมากก็คือเกือบ สองแสนล้านละเพียงแต่ว่าปัญหาของของประเทศมันหนักมากกว่าที่เงินเข้าไปอุดนะครับแม้ว่าเราจะมีโครงการในการที่จะเคลื่อนเมกะโปรเจกต์โครงการต่างๆ ที่เป็นแผนในไตรมาสสามเนี่ยแต่ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ขณะที่เราพยุงและกระตุ้นเนี่ยแต่มันเกิดสถานการณ์ที่ไปซ้ำคนไทยตรงที่เรามามี super spreader ที่มหาชัย และที่ปทุมธานี และก็กลับกลายมาเป็นที่ตัวของทางด้านบางแคแบบนี้มันจึงทำให้คนเนี่ยดึงเงินแล้วก็เก็บไว้ไม่กล้าใช้ เพราะฉะนั้นโครงการของรัฐที่เร่งให้ใช้คือเราชนะไม่ใช้คุณก็ไม่ได้ตังค์คนละครึ่งไม่ใช้คุณก็ไม่ได้ตังค์เนี่ยมันเป็นโครงการที่เร่งการใช้ให้กล้าใช้ แต่สิ่งสำคัญมากๆก็คือการหยุดสถานการณ์โควิดให้ได้นะครับแล้วก็การที่เปิดท่องเที่ยวให้ได้ เพื่อจะแก้ไขปัญหาโชคดีในตอนนี้เนี่ยสินค้าเกษตรราคาดีนะนะครับถือว่าโชคดีมาก ตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องเตรียมดูก็คือในเรื่องของภัยแล้ง ซึ่งภัยแล้งที่จะเข้ามาในช่วงนี้หลังจากสงกรานต์เนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมีอาการถูกดึงลงนะครับดังนั้นอย่างที่บอกคือเอกชนจึงบอกชัดเจนว่าต้องฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็ว
ค่ะ เนี่ยค่ะนะ อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องวัคซีน เพราะว่า
ค่ะ
ก็หนุนเรื่องของการเปิด แซนด์บ็อกซ์ ใช่ไหมคะ ที่ภูเก็ต
อืม
ที่สมุยนะคะการเปิดรับนักท่องเที่ยวที่เขามาจากประเทศที่
ใช่ค่ะ
เอ่อ เขารับวัคซีนมาแล้ว แล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นเนี่ย
อาใช่
ก็คือฉีดวัคซีนมาแล้วครบ สอง โดสนะ มาถึงบ้านเราไม่ต้องกักตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่ารัฐบาลต้องเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจคนในประเทศด้วยเพราะว่า
อืม อืมใช่
ตอนนี้คนในประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็กังวลใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เรายังฉีดหน่อยเดียวเองน้องแป๊ะ
อา เออ บอกว่าบ้านเรายังไม่ได้รับการฉีดดูเหมือนว่าวันนี้ภูเก็ตเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเดินหน้าเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่
เรื่องที่ให้ประชาชนหรือว่าบุคลากรด่านหน้าที่ต้องรับนักท่องเที่ยวเนี่ยให้เขาสามารถที่จะได้รับวัคซีนก่อนนะ
อืม วันนี้เริ่มฉีด
คือ
ห้าหมื่น
ค่ะ
โดสใช่ไหม
ใช่แล้ว
พยายามกระจายไป
ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทางกทพ.นะคะ
ค่ะ
อ่า ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ย เขาก็เดินหน้าเหมือนกันไปช่วยขับเคลื่อนว่าอยากจะให้บุคลากรทางการบิน
อืม
ซึ่งเขาต้องรับแขกบ้านแขกเมืองไง
ถูก ถูก
รับคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยได้ฉีดวัคซีนก่อน
ถูกใช่เพราะคน
อ่านะคะ
อันนี้ด่านหน้าของด่านหน้าอีกด้วยซ้ำเนาะอืม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ เห็นไหม อ้าว ทีนี้ไปดูเรื่องของ การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
อา
กรุงเทพมหานครที่เราบอกว่ามันอาจจะเงียบเหงาสักนิดนึงในช่วงสัปดาห์สงกรานต์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ากทมเนี่ยเขาบอกอย่าได้กังวลไปนะ อ่า
<laughs>
ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ เชิญชวนให้สวมใส่เสื้อลายดอกไปเที่ยวคลองโอ่งอ่างกันค่ะ
อ
นะคะ คลืองโอ่งอ่างเนี่ยเขาจะจัดเป็นพื้นที่คล้ายๆกับถนนคนเดินเลยไม่คล้ายหรอกจะเป็นถนนคนเดินเลยนะคะ
ม ค่ะๆ
ที่คลองโอ่งอ่างในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือเปิดยาวเลย
เออ เก๋ไก๋
ตั้งแต่ เก้าถึงสิบสี่ เมษายน
อื
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มยาวไปนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าจาก
ม อืม
ห้าสิบ เขต
ค่ะ
ของกรุงเทพมหานคร นำของดีของแต่ละเขต มาขาย
เออ
ที่คลองโอ่งอ่างด้วยมีทั้งอาหารเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์สินค้าที่จะนำมาจำหน่ายนะ อย่างเครื่องประดับสมุนไพรเครื่องแต่งกายของที่ระลึกก็จะให้หมุนเวียนกันมานะคะ
ค่ะ
มาจำหน่ายในช่วงเวลาระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ เมษายนจะเป็นของกลุ่มกรุงธนเหนือและกลุ่มกรุงธนใต้นะคะ
เออ
ใครที่ชอบทานน้ำพริกแปรรูปไปเลยนะคะ แปรรูปจากเห็ดนะ เตรียมไปจับจองกันได้นะคะ มีเครื่องประดับมีรองเท้าหนังทีนี้เขาจะแบ่งเป็นแบบเหมือนเป็นช่วงช่วงวันนะคะอย่าง
อา
สิบเอ็ดถึงสิบสอง ก็จะเป็นกรุงเทพเหนือ แล้วก็กลุ่มกรุงเทพกลางนะคะ ก็จะมีแบบจากเขตสัมพันธวงศ์ เขตลาดพร้าวอย่างเงี้ย เขตพระนครก็จะมีอาหารโบราณหน่อยใช่ไหม
เออ
ข้าวตังเมี่ยงลาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อมีเยอะมากนะคะ แล้วก็อย่างแบบ อ่า วันที่ สิบสาม สิบสี่ ซึ่งตรงกับวันมหาสงกรานต์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
กรุงเทพตะวันออกแล้วก็กรุงเทพใต้ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเอาเซรามิกมานี่มีของตกแต่งบ้านนะคะ
เออ
เขตยานนาวาก็จะมีเกลือสปาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าเป็นของดีแล้วก็ให้ไปเดินกัน
อืม
ทีนี้อากาศร้อนๆแบบนี้พี่เอื้องต้องลงคลองนะ
ค่ะ
ไม่ได้ลงไปว่ายน้ำนะคะ ลงไป
<laughs>
เอ่อ พายเรือคายัก เขาให้พายฟรีนะคะ
ค่ะ อา
อ่า กทมเนี่ยเขาจัดเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกหมดเลย แล้วก็แถวนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอาหารอร่อย
<chuckles> น้องแป๊ะไปกินมาแล้วใช่ไหม?
มีเยอะมาก มีเยอะมากแบบตลอดแนวยาวของถนนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดแนะนำเลยค่ะนะ
อ๋อ
ไปอุดหนุนคนกรุงเทพด้วยกัน แล้วก็ไปเที่ยวคลองโอ่งอ่าง เดินทางสะดวกสบายค่ะ ไปรถไฟฟ้าสถานีสามยอด เดินข้ามมานิดเดียวเลย
ถูก ๆ ๆ เออ
แป๊บเดียวถึงเลยนะคะ
แต่เขาเก๋ไก๋นะ เขาจัดแบบว่าโซนละวัน
อ่า
โซนละวันเนี่ย ทำให้ทุกคนสามารถไปได้ทุกวันไง
ใช่ อา มันมีความหลากหลายอืม
เอ อฉลาด ๆ อันนี้ อันนี้ต้องสนับสนุนแนวไอเดีย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมาที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็ยังเก๋ไก๋เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เพื่อนบ้านของเรานี่คือเมียนมานี่นะคะ ปรากฏว่าเขายัง เขามีปัญหาเรื่องรบกันภายในใช่ไหมน้องแป๊ะเขาเสียชีวิตกันร้ายแรงกันรุนแรงกัน
ค่ะ
แต่ว่าวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ เขาสั่งเลยนะคะ
ค่ะ
รัฐบาลกลางของเมียนมาเขาขอร้องเลยค่ะว่าหยุดยิง อยากจะช่วย
อืม
อยากจะให้มีเกิดการเที่ยวเรื่องช่วงสงกรานต์นะคะ เพราะว่าขอหยุดยิงเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ หลังจากชาวพม่าเนี่ย
โอ้โฮ
ตึงเครียดเพราะว่าสถานการณ์รุนแรงมาตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ กองทัพเมียนมานะคะ ประกาศหยุดยิงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลติงยาหรือว่าสงกรานต์เหมือนกันกับบ้านเรานะคะ ซึ่งจะตรงวันที่
อ๋อ
สิบสามถึงสิบหก เมษายน แล้วก็ใช้โอกาสนี้ค่ะในช่วงของคนสนุกสนานกันเนี่ย
ค่ะ อืม
เจรจาสงบศึกนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างกองทัพเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์ของเขาที่อยู่ตามแนวชายแดนที่พยายามหักรุกไล่
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยก็จะเราก็ได้ยินข่าวนะว่าส่งกองกองกำกองกำลังทหารบินใช่ไหมกองกำลังบินเนี่ย
อืม โอ้โฮ
ถล่มชายแดนกันอุตลุด
ใช่ อย่างวันเนี้ย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เค เอ็น ยู ใช่ไหมคะที่
ใช่กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู
ที่โดนถล่มด้วยระเบิดอะค่ะ
ค่ะ เครื่องบินขับไล่เนาะ
อืมเนี่ย
แล้วก็ยิงทิ้งระเบิดมา
ค่ะ มันก็
ตายกันสนุกสนานสังหารกันไปสิบนาย แล้วควบคุมทหารอีกแปดนายนะคะ
ค่ะ มันก็น่าตกอกตกใจนะ เพราะว่าอย่างหลาย ๆ ธุรกิจรวมทั้งรัฐบาลของหลายประเทศเนี่ย ตอนเนี้ยเขาก็ แบน เมียนมานะ หรือว่าพม่าเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับ ยังไงดีอะ คือเขาก็มองว่ามันใช้ความรุนแรงอะ
ถูกถูก
อา ทาง ทางรัฐบาลของ
เข่นฆ่าประชาชนใช่ไหม
ใช่ หลายประเทศมากเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นจากเยอรมนี
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะส่งวัสดุให้กับทางการเมียนมานำมาผลิตธนบัตร
อ๋อค่ะ
โอ้ ล่าสุดบอกไม่ให้แล้ว
อืม
บอกว่าจะไม่ส่งให้แล้ว เพราะก่อนหน้าเนี้ยนะคะ เขาก็คล้าย ๆ กับลดจำนวน ลดปริมาณลงที่จะส่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยบอกไม่ให้แล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้
อืม
ใช่ไหมคะ ที่รัฐบาลญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
อ่า รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขา จริง ๆ เขาให้เงินช่วยเหลือเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
เป็นเป็นเหมือนเงินอุดหนุนเงินแกรนท์ธรรมดานะเพราะเมียนมาในการใช้ในการพัฒนาประเทศก็
ค่ะ ค่ะ
สั่งระงับการให้ความช่วยเหลือกันนะคะของประเทศไทยก็เช่นกันค่ะน้องแม่ตอนนี้เนี่ยเริ่มเตือนแล้วโฆษกกองทัพอากาศก็บอกว่าผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะสั่งเตรียมพร้อม
อืม ค่ะ อืม
สี่ร้อยสามสิบ
อ้าว
อพยพคนไทยเตรียมอพยพคนไทยหากสถานการณ์มันรุนแรงไงถ้ามันวิกฤตขึ้นมาเนี่ยไม่ได้นะเราต้อง
อ๋อ ค่ะ อืม
ดูแลคนในประเทศนะคะก็บอกว่าหากรัฐบาลคือกองทัพอากาศเนี่ยเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจนี้แหละหากรัฐบาลสั่งการก็จะส่งเครื่องบินไปรับในทันทีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านบอกว่าท่านได้สั่งการท่านผบทอเนี่ยได้สั่งการให้เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่เกิดการประท้วงและตั้งแต่กุมภาพันธ์
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะคนไทยที่ยังทำธุรกิจที่เมียนมา
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเกิดสงครามวิกฤตยังไงก็ตามเราก็จะเอาคนไทยกลับบ้านค่ะ
ค่ะ อา งั้นก็ขอให้คนไทยแล้วก็ธุรกิจไทยที่อยู่ที่นั่นปลอดภัยนะคะ วันนี้หมดเวลา
ค่ะ
ของช่วงข่าวปักหมุดนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ